เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรคนพิการกันนะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมมาในคลิปนี้เนี่ยมีอยู่ 9 ประเด็นด้วยกันนะครับ ที่เป็นข้อสงสัยที่คนพิการเนี่ยสอบถามกันค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะทำแยกนะครับ แต่ละข้อสงสัยแต่ละประเด็นนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดย้อนกลับไปดูในช่องสนุกเรียนรู้นะครับในคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยในคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมมาไว้ในคลิปนี้นะครับใน 9 ข้อสงสัยที่ถามกันบ่อยนะครับในปี 2563 เนี่ยนะครับ ในบางประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะทราบแล้วนะครับในบางประเด็นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับแล้วก็มีผู้พิการหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ทราบในหลายๆประเด็นนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าใน 9 ข้อสงสัยเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ครับข้อสงสัยแรกนะครับในเรื่องของคนพิการนะครับวันนี้ก็สงสัยกันนะครับว่า คนพิการเนี่ยมีกี่ประเภทกันแน่นะครับซึ่งหลายๆคนนะครับก็สงสัยตัวเองนะครับและก็บุคคลในครอบครัวว่าเข้าข่ายเป็นคนพิการหรือไม่นะครับคนพิการเนี่ยนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาได้ออกประกาศในเรื่องของประเภทนะครับและหลักเกณฑ์ความพิการฉบับที่2ซึ่งคนพิการเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้7ประเภทด้วยกันนะครับในข้อที่3 1 ก็คือความพิการทางการมองเห็นทางการเห็นนะครับ 2. ความพิการทางการได้ยินหรือการสื่อความหมาย 3. ความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย 4. ความพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม 5. ความพิการทางสติปัญญา 6. ความพิการทางการเรียนรู้ 7. ความพิการทางออทิสติกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพิการเนี่ยมีทั้งหมด 7 ประเภทนะครับข้อสงสัยต่อมานะครับคนพิการที่เรียกว่าพิการเชิงประจักษ์เนี่ยคืออะไร นะครับพิการเชิงประจักษ์ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ต้องให้ คุณหมอรับรองไม่ต้องให้คุณหมอวินิจฉัยนะครับเป็นความพิการที่สามารถเห็นได้นะครับโดย คนทั่วๆไปนะครับพบเจอคนพิการที่เป็นผู้พิการเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าเขาพิการเชิงประจักษ์ตรงนี้ไม่ต้องใช้ใบรับรองความพิการนะครับความพิการเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับก็คือสภาพความพิการที่สามารถขอมีบัตรประจำตัวคนพิการได้โดยไม่ต้องมีใบรับรองความพิการก็ได้แก่คนตาบอดไม่มีลูกตาทั้งสองข้าง ต่อมานะครับเป็นคนหูหนวกไม่มีรูหูทั้งสองข้าง นะครับหรือพิการทางร่างกายที่แขนขาดตั้งแต่ข้อมือขึ้นไปหรือขาขาดตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปนะครับในเรื่องของตาบอดและหูหนวกเนี่ยต้องเป็นทั้งสองข้างนะครับแต่ถ้าแขนขาดขาขาดนะครับแขนขาดเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับเขาไม่ได้กำหนดว่าต้องทั้งสองข้างขาขาดตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าความพิการโดยประจักษ์นะครับซึ่งจะขอมีบัตรประจำตัวคนพิการได้โดยไม่ต้องมีใบรับรองความพิการจากแพทย์นะครับ ข้อสงสัยที่3นะครับจะทำบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยทำได้ที่ไหนนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพชุมชนนะครับหน่วยให้บริการร่วมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานเครือข่ายที่รับจัดบริการให้อย่างเต็มใจฝ่ายสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลรามาธิบดีงานสิทธิประโยชน์สถาบันราชานุกูลสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกแห่งนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยนะครับหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมเขาได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลเนี่ยให้รับเรื่องนะครับให้เป็นผู้ที่ประสานในเรื่องของการทำบัตรให้กับคนพิการด้วยนะครับสำหรับในต่างจังหวัดและก็ผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ยก็ไปติดต่อที่เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลในการจัดทำบัตรประจำตัวคนพิการก็ได้นะครับต่อมาข้อสงสัยที่4นะครับใช้เอกสารอะไรบ้างในการยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับเอกสารของคนพิการเนี่ยนะครับก็จะใช้เอกสารประจำตัวอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับกไก่บัตรประจำตัวประชาชนขอไข่บัตรประจำตัวข้าราชการก็ได้นะครับหรือคอควายสูติบัตรสำหรับบุคคลอายุต่ำกว่า15ปีหรืององูหนังสือรับรองการเกิดตามแบบที่กรมการปกครองกำหนดตรงข้อ1เนี่ยนะครับวงเล็บ1เนี่ยใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อมานะครับรูปถ่ายคนพิการขนาด1นิ้วถ่ายมาแล้วไม่เกิน6เดือนจำนวน2รูปนะครับในกรณีที่คนพิการเนี่ยไม่ได้มายื่นคำขอด้วยตนเองนะครับต่อมานะครับใช้เอกสารรับรองความพิการซึ่งรับรองโดยคุณหมอจากโรงพยาบาลของรัฐหรือสถานพยาบาลเอกชนที่อธิบดีประกาศกำหนดนะครับ ต่อมานะครับถ้าสภาพความพิการเนี่ยเป็นที่เห็นได้โดยประจักษ์เนี่ยตรงนี้ไม่ต้องใช้ใบรับรองนะครับแต่ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอเนี่ยถ่ายสภาพความพิการเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานเอกสารของผู้ดูแลคนพิการนะครับเป็นผู้ซึ่งมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกับคนพิการหรือเป็นผู้ดูแลคนพิการซึ่งคนพิการอาศัยอยู่ด้วยตามความเป็นจริงนะครับให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ดูแลคนพิการกับทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการนะครับตรงนี้กรณีไปยื่นคำขอด้วยตนเองนะครับต่อมาข้อสงสัยที่5นะครับถ้าคนพิการเนี่ยไปยื่นคำขอด้วยตนเองไม่ได้เนี่ยคนอื่นจะไปยื่นแทนได้ไหมครับตรงนี้สามารถให้บุคคลอื่นไปยื่นแทนได้นะครับก็คือจะต้องนำเอาเอกสารหลักฐานต่างๆของคนพิการที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ และพร้อมทั้งบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ดูแลคนพิการทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการนะครับพร้อมกับหนังสือมอบอำนาจนะครับรวมทั้งใช้รูปถ่ายของคนพิการขนาด1นิ้วถ่ายมาแล้วไม่เกิน6เดือนเนี่ยนะครับจำนวน2รูปไปด้วยนะครับเพราะว่ามอบให้คนอื่นไปยื่นแทนนะครับตรงนี้จะต้องถ่าย ภาพของคนพิการลักษณะความพิการเนี่ยไปด้วยนะครับพร้อมเอกสารต่างๆของคนพิการไปด้วยทั้งหมดเลยนะครับ ประเด็นข้อสงสัยต่อมานะครับในข้อที่6เนี่ยบัตรคนพิการมีอายุกี่ปีนะครับบัตรคนพิการเนี่ยครับมีอายุ8ปีนะครับทุกๆ8ปีเนี่ยจะต้องไปยื่นคำขอมีบัตรคนพิการใหม่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการออกบัตรคนพิการแบบตลอดชีพนะครับในลักษณะของความพิการที่ ดูแล้วเป็นความพิการที่ไม่สามารถจะหายได้นะครับหรือเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยแล้วลักษณะความพิการก็ไม่ได้ ทำให้หายจากความพิการเนี่ยนะครับเขาก็จะออกบัตรแบบตลอดชีพให้นะครับแต่โดยปกติเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยบัตรคนพิการเนี่ยเขากำหนดอายุไว้ที่8ปีนะครับข้อสงสัยที่7นะครับเมื่อทำบัตรคนพิการแล้วเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับจะได้สิทธิประโยชน์อย่างไรบ้างเมื่อผู้พิการเนี่ยมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์ในหลายๆด้านนะครับเช่นการคุ้มครองสิทธิคนพิการทางด้านการศึกษาการคุ้มครองสิทธิคนพิการทางด้านการประกอบอาชีพและการมีงานทำนะครับการคุ้มครองสิทธิของคนพิการทางด้านสังคมและสวัสดิการสังคมเช่นเบี้ยยังชีพของคนพิการนะครับการจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการการขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือ สิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับต่อมาประเด็นสงสัยในข้อที่8นะครับผู้ที่เป็นข้าราชการนะครับหรือเป็นข้าราชการบำนาญพนักงานหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสามารถทำบัตรประจำตัวคนพิการได้หรือไม่ตรงนี้กฎหมายไม่ห้ามไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญพนักงานหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานเอกชนก็ตามนะครับสามารถทำบัตรประจำตัวคนพิการได้นะครับถ้าท่านเป็นคนพิการใน7ประเภทและหมอได้รับรองความพิการให้แล้วเนี่ยสามารถยื่นทำบัตรคนพิการได้นะครับ ข้อสงสัยที่9นะครับเมื่อมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วเนี่ยสามารถไปยื่นรับเบี้ยความพิการได้ที่ไหนนะครับแล้วเขาเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับในเรื่องนี้เนี่ยคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับท่านสามารถไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพของคนพิการได้ณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนราษฎร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครนะครับก็ที่สำนักงานเขตนะครับในส่วนของเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลท่านอยู่ในพื้นที่ของที่ไหนท่านก็ไปยื่น ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพที่นั่นได้เลยนะครับและเมื่อยื่นลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพของคนพิการเนี่ยในเดือนถัดไปเลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ9ประเด็นสงสัยของคนพิการในปี 2563 นะครับที่สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็ได้รวบรวมมาไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับคนพิการท่านใดที่มีประเด็นสงสัยในเรื่องอื่นๆนะครับก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ